สวัสดีครับ อยู่กับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับ คลิปนี้จะอยู่กับงานจานเก็บเสียงนะครับ จานเก็บเสียงตูดสวยนะครับ ข้างสวยหน้าสวยเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ แต่ว่าเสียงของเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ ผมจะยกให้ดูนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ เสียงเขาจะไม่เต้นแบบฟังออกนะครับ เสียงแหลมเสียงทุ้มอะไรนะครับ มันก็ไม่เต้นขนาดนั้นนะครับ มันจะช่วยกันหูเซียนนะครับเซียนลิ้นเซียนฟังนะครับ กันได้หมดเลยนะครับ เดาไม่ออกนะครับว่าหน้าไหนจะขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถคัดหน้าได้ด้วยนะครับเขาสามารถคัดหน้าได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองคัดเอี่ยวให้ดูเนี่ยแรงไปได้3นะครับเขาจะช่วยในด้านนี้ด้วยนะครับ แต่จะไม่พอดีถึงกับ3เม็ดเหมือนจานยกก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ความสามารถเขามีนิดหน่อยนะครับ เล็กน้อยเล็กน้อยนะครับ ลองหนักมือเพิ่มอีกนี่ครับ สามารถคัดได้เลยนะครับ เอา3นี่นะครับ จะคัดสูงก็ได้นะครับ ออกสูงก็ได้นะครับ ออกต่ำก็ได้ คัดหน้าออกก็ได้เช่นกันนะครับ เล่นได้สบายๆนะครับ งานผ่านการตรวจ คัด5 5เอี่ยวเนี่ยนะลอง4 4 3มา4 3หลุดไปตัวนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ คัดได้ เล่นได้หมดนะครับ4 4 3อีกหนึ่งครั้ง เดี๋ยวคาใจหลุดนะครับ อย่าตื่นเต้นนะครับ ต้องใช้สมาธินะครับ นี่นะครับ4 4 3นะครับ งานนะครับอยากให้ฟังเสียงเขาอีกทีนึงนี่นะครับ เสียงเขาจะเงียบแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นงานธรรมดา นี่นะครับ ลูกเขาจะเต้นแบบนี้นะครับ แล้วฟังออกง่ายนะครับ นี่นะครับ ฟังออกง่าย นี่นะครับ ฟังยากเดายากนะครับ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ไขปัญหาทีหลังนะครับแม่เหล็กนะครับ นี่นะครับแม่เหล็กผ่านการตรวจแน่นอนนะครับ ตรวจแม่เหล็กตรวจตอสตรวจอะไรได้หมดเลยนะครับ ผ่านการตรวจ 100% อยู่แล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านสนใจนะครับ สามารถทักแชท add ไลน์นะครับ เบอร์โทรช่าง 094-623-1884 นะครับ สวัสดีครับ